ปีวอกนะครับ ปีวอกเป็นอีกปีหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงสูงในเรื่องของงานนะฮะเอ่ออาจจะต้องมีการเดินทางนะครับ การเปลี่ยนแปลงงานตำแหน่งต่างๆ ลูกค้านะครับ เป็นหน้าใหม่ๆหมดเลยนะครับ ก็อยากจะให้เน้นเอางี้ฮะ การงานคือเราเปลี่ยนใหม่ ตำแหน่งใหม่ ได้เลื่อนขั้นนะครับ ได้ลดขั้นอยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะครับ แต่สิ่งหลักๆแล้วนะฮะ ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องมีการใช้จ่ายมากขึ้นนะครับ รายได้ก็จะถือว่ามากขึ้นด้วยนะครับ คราวนี้เราอาจต้องเลือกด้วยตัวเองนิดนึงครับ ว่าจะทำงานแบบไหนแนวไหนนะครับแต่แน่นอนครับว่าลูกค้าเนี่ยนะครับหรือว่าเจ้านายเนี่ยครับเราเน้นนะครับเป็นลูกค้ารายใหม่ขอย้ำนะครับหาลูกค้ารายใหม่ดีกว่ารายเก่าครับความรักก็เช่นกันนะครับความรักอาจจะยังไม่มั่นคงนะครับฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับยังไม่ต้องรีบทั้งปีนะฮะหาเดือนหาเวลาที่เหมาะหาฤกษ์ที่เหมาะนะครับอันนี้น่าจะดีกว่านะครับในเรื่องของความรักนะครับใครที่มีแฟนอยู่แล้วแน่นอนครับแนะนำนะครับให้พาไปเที่ยวนะครับไปเสริมความรักเติมพลังกันนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยละครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด subscribe และกด follow กันด้วยนะคะ